เจอหมุดแรกกันแล้ว นี่มาดู จุดที่หนึ่งชื่อว่าบางไผ่นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะพาเจ้า PG1 ไปทำคอนเทนต์หาหมุดสุนทรภู่28 หมุดในระยอง เดี๋ยวดูว่าจะอยู่ที่ไหนกันบ้าง แล้วหมุดแรกจะอยู่ที่ไหน ตามไปดูกันเลย
อะไร ย่อ โอเคเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันเลยนะครับ หมุดแรกอยู่จาก ที่เราอยู่ประมาณ 39 กิโลครับ ตอนนี้เราออกจากปากน้ำ ระยองแหลมเจริญระยอง โอเค ไปกันเลย โอเคตอนนี้เราก็ผ่านนี่รูปปั้นนางยักษ์นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในวรรณคดีของสุนทรภู่ เรื่องพระอภัยมณี โอเคไปกันต่อ นี่ มุมอาร์ตของระยอง ใครรู้ว่ากำแพงนี้อยู่ตรงไหน ช่วยเม้นต์มาหน่อยนะครับ นี่สุนทรภู่สุนทรภู่ สุนทรภู่นางยักษ์ โอเคเราไปตามหมุดแรกกันต่อ ไปเลย นี่ครับ อันนี้คือ วงเวียนมหัศจรรย์ของระยอง ซึ่งทุกครั้งที่มาตรงนี้ก็จะลุ้นทุกรอบครับว่าจะโดนรถชนทางไหน เขาเรียกว่ามุมมอง 360 องศา ถ้าใครขาดไปองศาเดียวเรียบร้อยครับ โดนชนแน่นอน เย้ไปกันต่อ นี่ก็ข้างขวาเราก็จะคือ คาเฟ่เครื่องบิน วันนี้วันธรรมดาไม่มีคนนะเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะๆหน่อย นี่ตอนนี้เราก็เข้าสู่ เขตมะขามคู่แล้ว เหลืออีกกี่กิโลนะ อีก 17 กิโล เราจะถึงจุดหมาย ผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะครับ อยู่ตรงไหน ไป ตื่นเต้นนะเนี่ย หมุดแรกหมุดแรก จะดูว่าเราจะหากันครบ 28 หมุดไหม
ไม่เคยหลอกใคร ปิดให้สุดใจไปข้างในเส้นทางใหม่ แรงไปกับลมดันกองอยู่ในใจ Yamaha PG1 AC ชิงเชียวเบาลุยไปเลย
ครับ เรามาเส้นที่จะไปบ้านฉางแล้วก็ยูเทิร์น เดี๋ยวดู เข้าซอยแล้วครับ เอ้ยนี่เข้าไปก็จะเป็นสวนปาล์มสวยงามเลย
ลอยไปเลยเลยลอยไปเลยเลย
อีกกี่กิโล อีก4 กิโลเราก็จะถึงจุดแรกกันแล้วนะครับ
ลอยไปเลยเลยลอยไปเลยเลย PG1 ไปไปไปสตรีทออฟโรดเราก็ทำได้สบาย ไฟ LED ส่องทางไม่กลัวมืดเสียงเครื่องคำรามแค่ปิดก็ลุก
ต่อมาก็จะเป็นพวกป่ามะพร้าวป่ามันครับ
ไม่เคยหลอกใคร
อันนี้ส่วนมากจะเป็นดินทรายนะ
ไปข้างในเส้นทางใหม่ แรงไปกับลมดังต้องอยู่ในใจ
โอ้ใกล้ถึงยัง
AC ชิงโชว์เบาลุยไปเลย
2 โลครับ2 โล อีก700 เมตรเราก็ถึงกันแล้วนะครับ เฮ้ยจะมีจริงไหมเนี่ย เดี๋ยวดูว่าแต่ละหมุดจะอยู่จุดสำคัญตรงไหนของพื้นที่นั้นๆนะครับ แต่ดูจากท่าละ จะอยู่ในป่าปะเนี่ยนะ
YAMAHA PG1 AC ชิงโชว์เบาลุยไปเลย
อ๋อ เข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะครับ
ลอยไปเลยเลยลอยไป
200 เมตรให้เลี้ยวขวา
ลอยไปเลยเลยลอยไปเลยเลย ลอยไปเลยเลยลอยไปเลยเลย
อยู่ไหนเนี่ยตอนนี้เราอยู่ไหน อ๋อ อยู่ชากหมาก นี่จะอยู่100 เมตรอยู่ซ้ายมือ เนี่ยแหละ น่าจะอยู่แถวนี้แน่เลย ใช่ อยู่แถวนี้ โอ้ย นี่ไงเราเจอแล้วหมุดสีเขียว ถึงแล้วนี่ไง นี่ไง นี่ไง เช็คอินหมุดแรก ครับ เรามาเจอหมุดแรกกันแล้ว นี่มาดู จุดที่หนึ่งชื่อว่าบางไผ่นะครับ อ่านให้ฟัง ถึงบางไผ่ อะไรนะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ ถึงบางไผ่เห็นไผ่เป็นไผ่ชัด แสนสงัดเงียบในไพรพฤกษา ต้องข้ามทานผ่านเนิน เดินวนา อรันวาอ้างว้างในกลางดง สีลอกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพาไปจุดที่สองกันเลยว่าจะอยู่ตรงไหน ไป